ยำยกร้านนะคะ
เรียบร้อยจ้า
กระปุกใหญ่กว่าเดิมเห็นไหม ได้เก็บไข่
ใหญ่คนเดิมแต่มันเตี้ยลง สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดกันด้วยเมนูแรกกันเลยนะครับกับเมนูยกร้านนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
ค่ะ
เปิดด้วยเมนูยกร้านนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่แล้ว
สำหรับคนที่ถามมาว่าสงกรานต์ปิดไหมไม่ได้ปิดนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้ะไม่ได้หยุดนะคะสงกรานต์ค่ะปกติหยุดหลังสงกรานต์ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าจากต่างจังหวัดเยอะนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
สีจะไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะลูกค้าเผ็ดน้อยนะครับ ต่อด้วยไข่เยี่ยวมานะครับ ทั้งหมดก็สิบสองอย่างนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะแต่ของไม่ครบหรอกเพราะว่าขาดหมูยอแต่เราก็จะทดอย่างอื่นให้แทน หมูยอขาดตลาด
หมูยอนี่ขายมาสามวันแล้ว
ขาดตลาดค่ะช่วงเนี้ย อ่ายำยกร้านนะคะ
เรียบร้อยจ้า
อ่า กระปุกใหญ่กว่าเดิมเห็นไหม ได้เก็บตังค์ไหม
ยายพอเดินแต่มันเตี้ยลง เมนูต่อไปเลยจ้า เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูแซลมอนพิเศษนะครับผลไม้รวมนะครับ เจ้าเดิมนะ เจ้ายกร้าน หนักนะ หนักอยู่ เกือบเกือบสามกิโลอ่ะ ผลไม้รวมก็มีองุ่นนะครับ องุ่นหลากสีนะครับ แอปเปิ้ลเขียวแอปเปิ้ลแดงนะครับ ผมไม่เข้าใจลูกค้านะ เจอในคอมเมนต์ว่าเจ๊หนึ่งขายแพงๆแต่ส่วนมากลูกค้ามาสั่งแพงทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่มีเลยนะเจ็ดสิบแปดสิบไม่มีใครมาสั่งเลยนะครับผมเปิดบิลวันนี้ เมนูเจ็ดแปดสิบร้อยยี่สิบก็มีนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปสั่งเหมือนเขานะครับ ตามกำลังเรานะ เขากินดุ แซลมอนพิเศษอยู่ที่ไหนเจ๊หนึ่ง
สองร้อยห้าสิบแล้วก็มีคั่วพิเศษสามร้อยห้าสิบ
อย่างเมนูนี้นะครับถ้าเป็นแซลมอนสองชิ้นอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับยำผลไม้รวมแซลมอนพิเศษค่ะ เมนูต่อไปค่ะเมนูหมึกไข่แซลมอนไข่แดงเค็มไข่เยี่ยวม้าเค็มหอยแครงกุ้งสุกค่ะ
เดี๋ยวฟิวฟิว
ปลาร้า
ครึ่งชั่วโมงได้ครับ คิวที่สามครับ จากศูนย์นะพี่จากศูนย์ เสร็จแล้วใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ไข่เยี่ยวม้า
ยังเหรอ เมนูหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ นาทีนะครับในการทำนะครับ เพราะว่า หลายอย่างนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่บิลหนึ่งเราจำกัดแค่ห้าเมนูนะครับ
จ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กับหมึกไข่แซลมอน ไข่แดงเค็ม ไข่เยี่ยวม้าเค็ม หอยแครงกุ้งสุกค่ะ
เมนูต่อไปจ้า
เรียบร้อยจ้ะเมนูต่อไปจ้ะ
เมนูต่อไปนะครับเจ๊เลย
สามไข่หอยแครงแซลมอนค่ะ
สามไข่หอยแครงแซลมอนนะครับ
ปลาร้า
ปลาร้าด้วย ปลาร้าแล้วเราต้มแล้วนะครับ ทานง่ายนะครับ วันนี้คิวไม่เยอะนะครับ
โคตรม่วง
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับคนรอนะ คุณแม่น้องขายด้วยนะ ต่อด้วยแซลมอนนะครับ อ่าน้องสั่งก่อนอ่า
ร้อยนะคะ กับเมนูสามไข่หอยแครงแซลมอนจ้า เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า ซ้ายมือเลย
เมนูต่อไปนะครับกับเมนูสีไข่กุ้งสุก
กุ้งสุกค่ะ
สีไข่นี่เราบวกอะไรก็ได้เนาะเป็นสีไข่แซลมอนอะไรก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าและอันนี้ลูกค้าเอาผล
แต่อันนี้เขาบวกกุ้งสุกนะครับ
ผลไม้
ทำมีที่สิบรู้ครับลูก เดี๋ยวเรามาฟินกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ ฝากกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ จะได้ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ ว่าหยุดวันไหนบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วแจ้งหน้าเพจเลยนะครับ
ไม่ดูเขาทำหน้าเลยเขาใส่รองเท้าด้วย
เดือนเมษายนนี้นะครับเริ่มต้นหยุดนะครับวันที่สิบเจ็ดนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนหยุดถึงวันไหนเดี๋ยวเราแจ้งให้ทราบหน้าเพจนะครับฝากติดตามเพจกันด้วยนะครับ
อ่าเรียบร้อยค่ะกับเมนูสี่ไข่นะคะกุ้งสุกนะคะ
ผมต้องเขียนอะไรไหม
อ่าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปนะคะ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเชฟหนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
สิบเอ็ดอยู่ไหมคะ
สิบสามอยู่ค่ะ
สิบสี่ คนที่ไหนอ่ะ พูดนอนในคนที่ไหน มาจากสงขลานะ นานว่าเลย
เดี๋ยวฟิวเดี๋ยวไว้ส่งให้พี่เขาด้วยนะลูกร้านอ่า ไอ้ดอกไม้ทองอะไรนะ ได้ได้ สามอยู่จ้า ห้าร้อยจ้า